Mission เรื่อง อี เอส จี เนี่ยทุก องค์กรทุกภาคส่วนต้องทำอยู่แล้วนะคะ ทางธนาคาร Citibank เองก็แน่นอนเมื่อกี้ที่พูดถึงมันเป็นส่วนของการเงินการธนาคารนะคะที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงเข้ามา
ครับ
ทีนี้อยากจะมองว่า ของทางเราเองนะคะก็มีการดูเรื่องนี้อย่างเข้มข้น นะคะ อยากจะเรียนอย่างนี้ เวลาเราพูดถึงเรื่อง อี เอส จี เนี่ยเราพูดถึงตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลย แต่ท้ายที่สุดเนี่ย เรากำลังพูดถึงความยั่งยืนอย่างความยั่งยืนบนโลกใบเดิม เราอยู่บนโลกนี้มานานแล้ว Citibank Thailand ก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรากำลังพูดถึงความยั่งยืนบนโลกใบเดิม นั่นแปลว่าอะไร ถ้าให้ฟดเปรียบนะคะ จะเหมือนกับว่า เรามีคลองอยู่เต็มไปหมดเลย ในนั้นก็มีปลาเต็มไปหมดเลย แต่วันนี้ เรารู้สึกว่าน้ำเน่าเสียแล้ว ปลาจะอยู่ไม่ได้ละ อีกสักพักหนึ่งปลาจะต้องตายหมดแน่นอน ในฐานะที่เป็นธุรกิจธนาคาร วันนี้ ถ้าเราดึงปลั๊กเลย ไม่เอา
โอ้โฮ
เราอ่ะเราจะดูแต่ตัวเราละ ไม่ได้ละ เราต้องลดตัว carbon emission ให้ได้ เราตั้ง target ตั้งเป้าหมายเลย เพราะทุกท่านก็ตั้งไว้ net zero สองพันห้าสิบ ถูกต้องไหมคะ ดึงปลั๊กเลย เกิดขึ้นได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่าปลาจะช็อกตายหมด นะคะ ทีนี้พอเราพูดถึงคลอง เรากำลังพูดถึง ประเทศที่อยู่ในโลกนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ ประเทศไทยคือหนึ่งในหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ นะคะ มี commitment เหมือนกันปี สองพันสามสิบ เราจะทำอะไร สองพันห้าสิบ เราจะทำอะไร Citibank ก็เช่นเดียวกัน ทีเนี้ยพอเป็นเราเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าวันนี้เราตั้งโจทย์ก่อนว่าปลายทางเราไปด้วยกันนะ ปี สองพันห้าสิบ Net Zero ปัจจุบัน baseline อยู่ที่ไหน
อืม
นะคะ ทุกวันนี้ทุกท่านมีตัวเลขหมดเลย นะคะ baseline ตรงนี้สำคัญมากว่าเรากำลัง assess กับอะไร เรากำลังประเมินกับอะไร สิ่งที่ธนาคารจะประเมินเราต้องประเมินจากลูกค้าของเรา ถูกไหมคะ ลูกค้าของเราเองก็ต้องรู้จักที่จะเข้าถึง รู้จักตัวเอง รู้จักข้อมูล รู้จักการประเมิน ซี โอ ทู ที่ตัวเองปล่อยออกมานะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับธนาคารถ้าโดยรวมในแง่ของ อี เอส จี เนี่ย
ครับ
เรามีทั้งลดน้ำเสีย เพิ่มน้ำดี แล้วก็วัดผล ลดน้ำเสียคืออะไร ตัวเราเองก็มีการตั้งนะคะ โดยโดยที่แน่ ๆ อย่างที่เรียนคือดึงปลั๊กเลยไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือโฟกัสไปในธุรกิจ sector ที่มีการปล่อยคาร์บอนเข้มข้น นะคะ เราเริ่มจาก สอง เราขยายมาเป็น สี่ เราขยายมาเป็น หก นะคะ ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็ดูว่าเราจะลดได้อย่างไร เอา part ลดก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างเช่นให้ตัวอย่างนะคะ Energy อะในเรื่องของ Energy กับ Power Energy เนี่ยเรามีการสำรวจทั้ง City Group แล้วนะคะว่า Energy เนี่ยที่เรามีมี portfolio กับลูกค้าทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดแปด ล้านเมตริกตันนะคะคำถามคือเราจะไปสู่ net zero ตรงนั้นอ่ะปี สองพันสามสิบ เราจะต้องทำอย่างไรจะไปถึงตรงนั้นก่อนนะคะเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะลดให้ได้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Power ต้องลดให้ได้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
Thermal Coal ซึ่งเป็นตัวนำเลยล่ะนะคะเราต้องลดให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันแปลว่าอะไรเราจะดึงปลั๊กอย่างเดียวช็อกหมดนะคะเพราะฉะนั้นจุดที่สองที่เราต้องทำคือการเพิ่มน้ำดี การเพิ่มน้ำดีคืออะไร เนื่องจากว่าพอทางเราเป็นธุรกิจธนาคารนะคะเป็น global bank เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเรื่องของแหล่งเงินทุนนะคะไม่ว่าจากทางตัวเราจากทาง investor นะคะหรือจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเงินทุนทาง Citibank นะคะ Citigroup เราเองก็ได้ pledge มี commitment นะคะเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะคะซึ่งณปัจจุบันจนมาถึงตอนนี้มีการเบิกจ่ายไปแล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราจะพุ่งประเด็น
สนับสนุนในเรื่องน้ำดี
พุ่งประเด็นในแง่ของ sustainable finance
ครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งล้านล้านเนี่ยอย่าลืมนะคะทุกคนพูดถึง climate แต่หนึ่งล้านล้านของ Citibank เราแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือ climate นะคะหรือหรือ environment ละกัน ส่วนที่สองคือส่วนของ social
อืม
เราอย่าลืมเรื่อง social นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น social เราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งนะเป็นสอง part เป็นสิ่งที่เราต้อง
ครับ
manage ไป ณ ขณะนี้ไปถึงประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยโดยประมาณนะคะที่มีการเบิกจ่ายไปแล้ว
ได้
แต่ที่น่าเสียใจนิดนึง เงินส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่สหรัฐ
อืม
แล้วก็ยุโรปนะคะ เพราะว่าเอเชียนี่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ส่วนส่วนที่เหลือก็น้อยแล้วล่ะคำถามอยู่ตรงที่ว่า
อย่างนั้นอย่างนั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตติดตรงนี้ไว้เดี๋ยวรอบหน้าได้ไหมครับว่ามันจะเป็นโอกาสกับอุปสรรคของอุตสาหกรรมในเอเชียอีกทีหนึ่ง
ได้ได้ค่ะ ใช่ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าอุปสรรคเนี่ยมันมีในทุกจุดนะคะ มีในทุกจุด แค่ว่าประเทศอย่างเช่นอเมริกาหรือว่ายุโรปเนี่ยเขา advance กว่าเราจุดอุปสรรคข้อแรกคือการ access ถึงข้อมูลนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศแต่ละบริษัทลองคิดดูว่าตั้งแต่บริษัทสเกลใหญ่ลงมาเล็ก เขาต้องประเมินนะคะ การที่เขาจะประเมินตัวเขาจะมานั่งคำนวณเรื่องของ ซี โอ ทู emission หรือหรือ direct impact indirect impact อันนี้น่าสนใจนะคะ ว่าความรู้หรือ awareness มีมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดต่างๆ เหล่านี้ก็ต้องมีการศึกษาแล้วก็ภาษาเราจะเรียกว่าต้องเพิ่ม green collar มากขึ้น
ครับ
green collar คือไม่ใช่แค่ศึกษาอย่างเดียว แต่พูดถึงมันแต่ลงลึกนะคะ ลงลึกมากกว่าเดิม ทีนี้อุปสรรคข้อที่สองฟดว่าในในเอเชียนะคะ ในเอเชียจะเป็นในลักษณะของเรื่องของการแข่งขัน เพราะว่าในหลาย ๆ ประเทศค่อนข้างมีการผูกขาดการแข่งขัน
อ๋อ
อันเนี้ยฟังดูมันเหมือน เอ๊ะ มันจะมาลิงก์กันยังไง แต่ถ้าเราเพิ่มการแข่งขัน ไม่มีการผูกขาดหรือลดการผูกขาดลง การแสวงหากำไรมันจะต้องเรื่องราคา ถูกไหมคะ การแสวงหากำไรหรือราคา มันจะปรับตัวไปด้วยมันเอง เพราะพอพอมีผู้เล่นเยอะ
ใช้กลไกราคาเข้ามาปรับว่าอย่างนั้น
อ่าใช้กลไกราคา มีผู้เล่นเยอะ ก็จะเกิดผลประโยชน์ที่ดีนะคะ แล้วก็นอกจากบริษัทที่จะมุ่งแสวงหากำไรก็จะเริ่มมุ่งการสร้างคุณค่า สร้าง value ที่มากขึ้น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  เพราะไม่งั้นไม่มีคนสนใจเรา
คือถ้าเขาไม่แข่งเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาสนใจ แต่ถ้าเขาต้องแข่งกันเมื่อไหร่ที่จะมอบคุณค่าที่ดีกับลูกค้า
จะเร็วขึ้น
เมื่อนั้นจะกลับมาอืม
เรากำลังพูดถึง speed ถูกไหมคะมันจะเร็วขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นประเทศในเอเชียเนี่ยมีลักษณะการผูกขาดเยอะนะคะ ถ้าเกิดมีการปรับหรือ level up ขึ้นมา ให้เปิดเวที ให้มีการแข่งขันมากขึ้นน่ะ ดูอย่างธนาคารในประเทศไทยนี่การแข่งขันสูงมากนะคะแข่งขันสูงมากจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เปิดเวที เปิดลดการผูกขาดเนี่ย
ครับ
เราจะพุ่งไปสู่จุดนั้นได้จุดที่ สาม อย่างที่ทาง ดี เอช แอล พูดนะคะ value chain
อืม
สิ่งเหล่านี้มันเป็นข้อต่อต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไม่สามารถเกิดได้ด้วยจุดเดียว ถ้าวันนี้เราคิดว่าเราเราทำจุดของเราจบแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ เมื่อกี้ชอบที่พี่พูดเรื่องของของ เอส เอ เอฟ เนาะค่ะ ตัว Sustainable Aviation Fuel อย่างเงี้ยลองนึกสภาพคือ Citibank เนี่ยล่าสุดเพิ่งประกาศเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะคะ ที่หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกับกองทุนของ Bill Gates นะคะ Breakaway Energy Catalyst นะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยทางทาง Citibank ก็เข้าไป participate เป็นส่วนหนึ่ง อย่าลืมนะคะ กองทุนนี้เปิดตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นั่นแปลว่า vision เขาค่อนข้างไกลพอสมควร ล่าสุดพอพูดถึงเรื่อง เอส เอ เอฟ นะคะทางทางกองทุนเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปลงทุนในบริษัทที่มีเทคโนโลยีนี้ เป็นการปรับ power to liquid power to liquid แล้วเมื่อกี้ทางทางพี่ ดี เอช แอล ก็โชว์ให้ดูนะคะ
ครับ
ว่ามันจะมีการลด emission เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียว ทีนี้มันจะจบตรงนั้นไม่ได้ ต้องมี funding
อืม
ถูกไหมคะ investor ต้องเข้าใจว่าเขากำลังไปสู่ตรงไหน และที่สำคัญอย่าง Citibank ก็เข้าไป participate ในส่วนของอร่วมกับ American Airlines อย่างเงี้ยค่ะทำ off take มาแล้วเราเองก็เอาส่วนหนึ่งมาช่วยใน scope สาม ของ employee เวลาเรา travel อย่างเงี้ยมันถึงเป็นต้นน้ำจดไปถึงปลายน้ำ
ครับ
ไม่งั้นถ้าขาดช่วงข้อต่อช่วงใดช่วงหนึ่ง คุณจะจบอยู่ที่ช่วงนี้มันไปต่อไม่ได้
ครับ ครับ
นะคะฟดว่าจบสุดท้ายเนี่ยนะคะอุปสรรคจริงๆเยอะแยะไปหมด แต่อยากจะให้turn อุปสรรคมาเป็นโอกาสที่เราจะมาช่วยกันดีกว่า เพราะฉะนั้นอย่างวันนี้ PostToday มาจัดอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการแชร์เนาะเหมือน thought leadership เป็นการแชร์ในมุมมองแต่ละคนว่าเอ๊ะเราจะมาประกอบเลโก้เนี้ยด้วยกันได้อย่างไร
ครับ